ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 20,515 นะครับ เสียชีวิตวันนี้นะครับ 312 รายนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเผือกสีขาวนะคะ เรื่องที่มาคุยกันในวันนี้อาจจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ ตอนนี้หลาย ๆ ครอบครัวกำลังเผชิญกับการสูญเสียอย่างกระทันหัน รู้ทั้งรู้ว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย แต่พอเกิดขึ้นทีไรก็ไม่ชินสักที เราน่าจะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้ ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวเราด้วย คิดถึงเสียใจ เห็นภาพเก่าๆของเก่าๆทีไร น้ำตาก็ไหลออกมาทุกที ก่อนอื่นแต่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่เป็นไร เป็นธรรมดามากๆที่เราจะคิดถึงแล้วก็เสียใจ แต่ในวันนี้อยากเชิญชวนทุกคนมาทำให้ความคิดถึงและความห่วงใยมันไปถึงเขาจริงๆ นั่นก็คือการส่งบุญค่ะ 7 วันแรกเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ถ้าผู้ตายไม่ได้ทำบุญมามากๆ เช่นนางวิสาขาที่คาดการได้เลยว่ายังไงก็ต้องได้ขึ้นสวรรค์แน่ๆ หรือว่าทำกรรมหนักทำบาปมามากๆ อย่างเช่นพระเทวทัตที่รู้แน่ๆว่าตกนรก รายละเอียดส่วนใหญ่จะยังวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ บางครั้งอาจจะมาปรากฏตัวให้เราเห็น เพราะว่ายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย ยังคุ้นเคยกับที่เดิมๆ หรือว่ายังมีความเป็นห่วงลูกหลาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่รับบุญได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ให้ลูกหลานญาติมิตรเร่งทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ตายสามารถรับบุญแล้วก็เปลี่ยนไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ และอีกทีคือเมื่อครบ 50 วันแล้วก็ 100 วัน ในทางพระพุทธศาสนาเป็นช่วงเวลาที่รอพิพากษาแล้วก็รอตัดสินในยมโลก ให้เราทำบุญใหญ่ไปให้ ไม่ว่าจะเป็นถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทาน หรือว่าวันพระใหญ่หรือว่าวันที่เราคิดถึงเขาก็สามารถส่งบุญไปให้ได้ค่ะ เมื่อทำบุญแล้วก็ให้กรวดน้ำให้เราทำใจนิ่งๆ นึกถึงภาพ นึกถึงหน้า หรือว่าเอ่ยชื่อผู้ตาย บุญนี้จะสามารถส่งไปถึงเขาได้ และเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเขาด้วย เพราะคนตายเอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญกับบาป ไม่ต้องเสียใจจนเกินไป เพราะคนที่ตายเขาไม่ได้ทรมานเจ็บปวดตลอดไป เขาก็มีเส้นทางชีวิตของเขาไปตามกรรมที่ทำมา ก็เหมือนกับเราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปเช่นกัน ทุกการสูญเสียมันบอกเราว่า ชีวิตเราไม่ได้ผูกอยู่กับใครตลอดไป เราจะหยุดอยู่ที่ความเสียใจหรือก้าวต่อไปให้ได้ เชื่อสิคะว่าคนที่ได้ฟังอยู่ตอนนี้ต้องก้าวต่อไปได้แน่นอนค่ะ ให้คนที่จากไปเขาหมดห่วงดีกว่า นี่สิวะสมเป็นลูกพ่อ ดำเนินชีวิตต่อไปได้ ดูแลครอบครัวต่อไปได้ แล้วก็ส่งบุญให้เขาได้ด้วย คุ้มจะตาย และอีกอย่างคือความสูญเสียเป็นสิ่งที่เตือนให้เราเห็นคุณค่าของการดูแลกันและกันเมื่อยังมีชีวิตอยู่ จะพูดอะไรจะทำอะไรให้รักษาหัวใจของกันและกัน อย่าเศร้าอมทุกข์นึกถึงคนที่จากไป เหมือนว่าคนที่อยู่บนโลกนี้กับคุณไม่มีความหมาย ถ้ายังมีกันและกันอยู่ ดูแลกันให้ดีนะคะ ถ้าเคยมีคนที่จากไป คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้แทนความคิดถึงได้นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เขาได้ดู แล้วก็ถ้าอยากติดตามเตยได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ช่องเผือกสีขาวนะคะ เตยจะออกคลิปทุก 5 วัน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ